ดูเราแบบ
สวัสดีครับ ทุกคนหลังจากที่ร้านปิดมานาน
ตกใจพอเห็น
เอา
เขียน
เป็นไง
เนี่ย
เป็นไงอ้ำร้านปิดไปไหนมา
เมื่อวานเขาเปิดนะวันไหล
เหรอไม่ได้มาเล่นกับอ้ำเลย
เปิดนะวันไหล
นี่ครับ โอ้บรรยากาศ ป้าดยูทูบเบอร์เพียบเลยครับวันนี้ จะใครเป็นใคร ปลื้มตังโหสุดยอดครับ บรรยากาศทุกคน วันนี้สวัสดีครับ วันนี้วันรวมยูทูบเบอร์เหรอ เยอะมากเลย
รู้ว่าวันนี้คนต้องเยอะไง
ใช่ วันนี้เพิ่งเปิดหลังจากปิดไปหลายวัน
ใช่
ได้ที่โต๊ะแล้วก็ส่งอีเมลมาได้นะคะ
นะ
สรุปรายการการประชุมแล้วส่งอีเมลมาที่
ก็หนูไปขอนแก่นมาเดือนหนึ่ง
รู้อยู่แต่ว่า
เพิ่มเลยค่ะที่รัก
ก็ลงรอบเดียวว่า
สามชั้นหรือคอหมู ให้อีกครั้งมีสามชั้นหรือคอ
โอ้ยมันเยอะจัดนะพี่
ค่ะ
คนมันเยอะจัดมา
เอาตัวผู้ตัวเมียคะ
อืม
คนนี้มา
เอากระเทยเนาะ ได้เลยค่ะเรียบร้อยเพิ่มสามชั้นหนึ่งคุณตาป้าโต๊ะ12เรียบร้อยจ้ะคิวที่9สวัสดีคุณเบนครับผม คิวที่9
โอ้เยอะมากเข้าไม่ถึงเลยครับหลาย
9นะคะ
ช่องมากเลย ไม่ถึงเรา
ของลูกค้าเป็นยำไส้กรอกปลาร้าหมูยอไม่ล้าคอหมูล้าหนึ่งไม่ล้าหนึ่งแล้วก็กุ้งสุกล้าหนึ่งไม่ล้าหนึ่งนะจ๊ะเพิ่มเติมอะไรไหมคะที่รัก
ใครมานะ
เพิ่มสามชั้นทอดอีกหนึ่งนะคะ เรียบร้อยจ้ะคิวที่10คิวที่10
ใครวะ
สวัสดีคุณยอดค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดี
แล้วหน้าคุณ
นั่งโต๊ะที่เท่าไหร่คะคุณพี่
นี้ก็
หมายเลขโต๊ะที่6นะคะ เบื้องต้นนะคะมียำหมูยอนะคะ
คึกคักมากเลยครับ
นะคะแล้วก็ยำหอยแครงไม่ปลาร้ายำกุ้งสดล้าค่ะยำปูม้า
บรรยากาศแบบว่า
ไม่ล้านะคะทานที่หนึ่งกลับบ้าน
มามีแต่คนมาถ่ายคลิป
จะมี ในส่วนของยำคอหมูยำปูดำจัมโบ้สุกยำกุ้งสดไม่เผ็ดและยำปูม้าบิลนี้จะไม่ล้าทั้งหมดเลยนะคะ
เราต้องอยู่ในมุมเล็กๆฮะ อยู่ในมุมเล็กๆ อยู่ในมุมเล็กๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แต่ไม่ได้อ่านให้ลูกค้าขา
มาแล้ววันนี้คนเต็มร้านล้นร้าน
หมื่นเลยนะคะเดี๋ยวอ่านได้เลยค่ะได้อย่างนั้น
เป็นไงบ้างครับสงกรานต์
อยู่บ้านแบบ
เอาได้เลยค่ะคุณพี่
หลับสบาย
คิวที่11
ไม่ค่อยได้นอนอยู่บ้านก็ตื่นเร็วทำนู่นนี่นั่นตื่นมาดูคนประกอบกรงหมาอะไรมั่ง
4นะจ๊ะที่รักจ๋า
ดิวนะคะเทน้ำยำใส่
ไส้กรอกปลาร้า
พี่จุดดิวช่วยตูนครับ โทรมาบอกว่าประกอบกรงหมายังไง
ปูม้าร้านหนึ่งไม่ล้าสองแล้วก็ยำโลโก้ไม่ล้าหนึ่งเป็นเผ็ดนะจ๊ะที่รัก
นี่ครับ
เพิ่มเติมอะไรไหม
หมูหมู
เพิ่มอะไรครับ
เราต้องฉีกมุมออกมาก่อน
คอหมูยังมีค่ะแต่ไม่ได้อ่านให้ที่รักษาที่ติ๊กมายังมีทั้งหมดเลย สี่ไหมครับพี่กุ้งคอหมู
หอมหมูมากเลยทุกคน
ของคุณมารีคิวที่11ค่ะโต๊ะที่14
คึกคักมาก
4มีอยู่แล้ว4ถูกไหมคะ ใช่ค่ะที่รักที่ติ๊กมายังมีครบอยู่ทั้งหมดนะคะแต่ไม่ได้อ่านเฉพาะบินยำเพิ่มเติมอะไรไหมคะ ล้างไม่ล้างคะ ไม่ล้าทางนี้เนาะ หมูยอหมดแล้วจ้าหมูยอจะ
โอ้
ลูกค้าไม่ได้ติ๊กหมูยอมา
บรรยากาศครับ
แต่หมูยอได้จากเราไปแล้วขอแสดงความเสียใจ
ได้คิวที่เท่าไหร่เนี่ยพี่วันนี้
ด้วยนะ ลูกค้าขาไข่แดง
โอ้ยังเร็ว
ลูกค้ามีอยู่แล้ว2ที่นะ
หนูก็มีหมาตัว
จะเอาอีกใช่ไหมเอาล้าไม่ล้าจ๊ะ ไม่ล้านะคะ
ฟันกำลังขึ้น
จ๋า
เอามาตัวหนึ่งครับ
ยำรวมไม่ล้าอีกหนึ่งเหรอคะเป็น2นะ
นะครับ
จีน1ค่ะเหนียว2ค่ะ ที่เพิ่มนะจ๊ะ
แล้วต้องจ่ายตังค์ไปก่อนเปล่า ของหมดก็หมดงี้เหรอ ไม่แล้วของยังหมดเลย
ไก่ทอดจากเราไปแล้วที่รักจ๋าไก่ทอดหมดแล้ว
ไก่ทอดหมดแล้ว
3 ชั้น 1ค่ะงั้นเรียบร้อยค่ะที่สั่งมาได้อยู่ครบนะคะแต่ที่สั่งเพิ่มหมูยอหอยแครงไก่ทอดจะไม่ได้นะจ๊ะคิวที่13คุณยายจอยสวัสดีค่ะคุณยายจอยอยู่ไหมคะ
พี่ขอโทษนะครับ ลูกค้า
นั่งโต๊ะที่22นะจ๊ะที่รักจ๋าเบื้องต้นยำหอยแครงยำกุ้งสดและยำปูม้า2นะคะกลับบ้านยำไข่แดงเค็มแยกน้ำกับยำปูม้านะจ๊ะคุณยาย จ๋า จ้ะเพิ่ม กุ้งสุกไม่ล้าเท่าไหร่คะ2ค่ะ ปูสุกไม่ล้า1ค่ะ คอหมูอีก2ค่ะพี่กุ้ง คอหมูกลับบ้านนะ
จูถิงไปเล่นน้ำทะเลมาเอ้ยไปเล่นน้ำมาไหม
ฮะ
ถึงว่าไม่ดำ
ลูกค้า 4ยำแล้วค่ะที่รักจ๋ากลับบ้านไม่เกิน4ยำ ลูกค้าเพิ่มได้1 2 3 4 4แล้วจ้ะ10ยำเฉพาะเต็มแม็กอันนี้ค่ะ คอหมูลูกค้าเป็นยำหรือเป็นอะไรคะ ถ้าเป็น ก็ยัง4ยำเหมือนเดิมที่รักหรือไม่ลูกค้าต่อแถวนี้ไหม นาน ขอโทษนะ ได้จ้ะ ตอนนี้ที่เพิ่มนะคะจะเป็นยำไข่แดงเค็มปลาร้า1ค่ะกุ้งสุกไม่ล้า2แล้วก็ปูม้าสุก1ค่ะแล้วที่มีอยู่แล้วไข่แดงเค็มกับปูม้าอันนี้ไม่ล้าทั้งสองที่รัก
เราต้องทำตัวรีบๆครับแล้วก็ ค่อยๆสยบสยบสยบออกมา เพราะว่าคนเยอะมากแล้วก็ยูทูบเบอร์เยอะมาก
ไม่เอาไข่เค็มค่ะ ไม่เอาที่สั่งเพิ่มใช่ไหมคะ
เนาะ
ค่ะเพิ่มอะไรคะถ้าอย่างนั้น
มันจะเห็นตีน
สวัสดีครับ
เพิ่มยำ ล้าไม่ล้าคะ
อย่ามาส่องหน้าแก่ๆของพี่
ล้าอีกหนึ่ง
เป็นไงมันอยู่ทำงานไหมพี่แหละพี่แอม
ยังได้อยู่จ้ะเรียบร้อยจ้ะ
โอ้ย
คิวแล้วก็คิวที่ 13 คุณปลาสวัสดีค่ะคุณปลานั่งโต๊ะที่เท่าไหร่จ๊ะ18นะคะทางร้านจะทวนออเดอร์ถึงแค่โต๊ะที่คิวที่24นะคะคุณปลานั่งโต๊ะ 18
รวยแล้ว หน้าใสๆอย่างนี้ไม่ได้เล่นน้ำแน่นอน
ไส้กรอกไม่ล้ายำหมูยอ
ถ้าเกิดหน้าดำๆเกรียมๆอ่ะใช่
ไข่
เล่นน้ำไหมครับคุณน้ำอ้อย
คอหมูล้าหนึ่งไม่ล้าหนึ่งค่ะไม่น้ำจิ้มไม่ใส่พริกคือไม่ล้าถูกไหมคะอันนี้ต้องล้างกระมังไหมคะลูกค้าสามารถล้างได้
โอ้
ไม่ให้เด็ดขาด
อันนั้น
ลูกค้า
อันนั้นคือดำอยู่แล้วนะครับ
คะเขาเท่าไหร่ ถ้าล้างกระมังละ500นะ
เอ้าสวัสดีเจ๊
แล้วกลับบ้านของลูกค้าจะเป็นยำไส้กรอกหนึ่งยำไข่แดงเค็มหนึ่งสองยำ
เจ๊กินยำเหรอเนี่ย เนี่ยเจ๊เจ้าของปั๊มก็
แล้วก็ยำหอยแครงนะคะเป็นปลาร้านะจ๊ะที่รักจ๋า
<laughs> กินยำหมดทุกวันครับ วันนี้คงจะกินยำแต่ว่าคิดถึงไม่ได้กินหลายวัน ไปจดอะไรไม่รู้ครับเจ๊เดี๋ยวมา นี่ฮะบรรยากาศ
อ๋อมียำรวมเวอร์ด้วยขอโทษค่ะ
นุ่นพี่ดิว
ยำรวมเวอร์เป็นปลาร้านะจ๊ะคุณปลาขอโทษจ้ะมีจ้ะเพิ่มเติมอะไรไหมคะ เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าอย่างนั้น ไม่ได้อ่านจ้ะที่รักจ๋าแต่ยังมีเพิ่มไหมคะหรือว่าเท่าเดิม มันมีอยู่แล้วมีอยู่เลยค่ะไม่หายไปไหน เรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะคิวที่14ยินดีต้อนรับคุณเลดี้กาก้าค่ะ คุณเลดี้กาก้านะจ๊ะ
เนาะคุณเลดี้กาก้า
ตัวจริงไม่ต่างกับในทีวีเลยเนาะ ขอจับมือชัดๆได้ไหมคะ ถึงได้เห็นคุณเลดี้กาก้า
ใครเนาะ
ว้าวว้าว จ้าเดี๋ยวสักครู่นะคะลูกคุณเลดี้กาก้า อันนี้พูดไทยได้ใช่ไหมคะอ๋อได้ค่ะอยู่เมืองไทยนานแล้วนะคะ นั่งโต๊ะที่เท่าไหร่คะ
แซวลูกค้า
โต๊ะ3นะคะยำหมูยอไข่เค็มยำหอยแครงยำกุ้งสดยำปูม้ายำรวมเวอร์นะคะปลาร้าทุกรายการเลยจากที่รักจ๋ากลับบ้านจับกลับบ้านจะเป็นยำไส้กรอกไม่ล้าหนึ่งค่ะไข่แดงเค็มล้าสองไม่ล้าหนึ่งนะคะแล้วก็เพิ่มไส้กรอกหนึ่งเพิ่มของอันไหนคะที่รักจ๋าไข่แดงเค็ม เพิ่มในร้านหรือไม่ล้าเอาเพิ่มในร้านค่ะ เรียบร้อยค่ะ ที่กินที่ร้านยกเลิกยำปูม้าสดจ้ะเรียบร้อยจ้ะ
เดี๋ยว
กุ้งสดเป็นกุ้งสุกค่ะ
คือตอนนั้นนะคะลูกค้าเขากลับมาใหม่ตอนตี 1ใช่
ยำกลับบ้านมีอยู่แล้ว5จากที่รักจ๋าแล้วก็กุ้งสดเป็นภาคหนึ่ง ยกเลิกไหมคะ เพิ่มเติมไหมจ๊ะ
โอ้ติดหน้าพี่แอมอีกแล้ว <laughs>
ไม่มีค่ะมีแต่ไข่แดงเค็มค่ะที่รัก
วันนี้คิวสุดท้ายที่ตี
เปลี่ยนไปกลับบ้านนะคะ
2เลยค่ะ อันเดียวนะ
เรียบร้อยค่ะ
โอเค
เรียบร้อยค่ะจ๋าลูกค้า
อันนี้เป็นก๋วยจั๊บหมูกุ้งสดเฉยๆ
เพิ่มอะไรคะตัวที่เท่าไหร่เอ่ย
ปลาร้านี่คะปลาร้าไหม
คิวที่
ประมาณสัก15 นาที
เพิ่มอะไรจ๊ะ
นี่ค่ะ
กุ้งสดปลาร้าอีกหนึ่งมีอยู่แล้วหนึ่งเป็นสองนะ
สวัสดีครับพี่
เป็น มีอยู่แล้วเป็นกุ้งสดมีอยู่แล้วปากกาแดง
เนี่ย อ้าว หายอีกแล้วเจ๊ดิวหายไปไหนอีกแล้วเนี่ย
มีอยู่แล้วหนึ่งจากที่รัก
วันนี้ยูทูบเบอร์เยอะมาก
ใช่ค่ะ
พี่ยังเล่นไม่เป็นเลย
เอา
แบบนี้ใช่ไหมเอ่ย
สาวโรงงานค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ต่อไปเป็นสาวโรงงา
ไปต่อไปคิวที่ คุณโบโยสวัสดีค่ะโทษทีค่ะคิวที่ 15คุณโบโยสวัสดีค่ะ
ขอบคุณพี่จุดดิวมากนะครับที่ช่วยมาประกอบกรงหมาให้ตูน
โต๊ะที่เท่าไหร่จ๊ะที่รัก11นะจ๊ะเบื้องต้นยำไส้กรอกยำหมูยอยำไข่แดงเค็มยำคอหมูทอดยำหอยแครงยำปูดำจัมโบ้นะจ๊ะยำกุ้งสดยำปูม้าทุกอย่างปลาร้าทั้งหมดเลยจ้ะที่รักจ๋า
กุ้งสดไข่เค็มปลาร้า จากกุ้งสดบวกไข่เค็มปลาร้า
เพิ่มเติมอะไรไหมคะ
วันนี้พร้อมยำถึงตี 5นะครับ
สามชั้นทอดอีกหนึ่งจ้ะ
หลังจากหยุดไปเป็นอาทิตย์
จีนสองจ้ะ เหนียวสองจ้ะ
สงกรานต์ตูนได้เล่นอยู่นะวันหนึ่ง
กลับบ้านมียำคอหมูอยู่แล้ว
เล่นที่ไหนอะ
เพราะว่าร้านป๋านู่นซอยบงกฎ
นะเพิ่มยำกุ้งสดนะจ๊ะเรียบร้อยค่ะที่รักขอบคุณค่ะ
ที่ถ่ายรูปลงอะนะ
คิวที่16สวัสดีค่ะ คุณอันคุณไนท์สวัสดีคุณไนท์ค่ะคิวที่16คุณไนท์โต๊ะไหนคะ
เอาเนี่ย
โต๊ะที่1คุณไนท์เบื้องต้นยำหมูยอไข่เค็มนะคะยำไข่แดงเค็มยำหอยแครงยำกุ้งสด2ปูม้า1รวมเวอร์1รสจัดเผ็ดเผ็ดปลาร้าทั้งหมดเลยจะเพิ่มเติมไหมจ๊ะ
ปิดร้านหลายวันค่ะก็จะแบบ
กุ้งสดเป็นร้านหนึ่งไม่ร้านหนึ่งนะคะ
งงๆหน่อย ทุกอย่างยังไม่เข้าที่ค่ะ
เรียบร้อยค่ะที่รักขอบคุณค่ะคิวที่17คุณนกกี้สวัสดีค่ะ คุณนกกี้นั่งโต๊ะที่2นะจ๊ะเบื้องต้นจะเป็นยำหมูยอยำไข่แดงเค็มยำหอยแครงยำกุ้งสดตูทวนและยำปูม้าปลาร้าทุกรายการเลยเพิ่มเติมอะไรไหมคะ
อันนี้ไม่ล่านะ ไม่ล่าสามเลย
ไม่เพิ่มนะจ๊ะเรียบร้อยจ้ะ คุณนกกี้มีกลับบ้านยำไข่แดงเค็ม2ยำกุ้งสด1เป็นทูโทนนะจ๊ะถูกไหม
มากี่โมงพี่
เรียบร้อยจ้ะ วันนี้ค่อนข้างนานนะคะสำหรับ24โต๊ะแรกนะจ๊ะ
อ๋อไม่
ที่อ่านออเดอร์มาทั้งหมดนะคะที่รักจ๋าคิวที่18คุณแคทสวัสดีค่ะ
เข้าบ้านเลยเนี่ย
แม่ค้าขอถอนหายใจแป๊บนึงค่ะ ของคุณแคทนั่งโต๊ะที่เท่าไหร่คะ8นะจ๊ะคุณแคทยำไส้กรอกไม่ล้าจ้ะยำหมูยอยำไข่แดงเค็มยำคอหมูทอดยำกุ้งสุกยำรวมเวอร์เป็นปลาร้า
เก็บไว้หนีบไว้นั่นแหละ
โอ้หอมน้ำยำมากวันนี้
จ้ะที่รักจ๋า เพิ่มเติมอะไรไหมคะ
สั่งอะไรกินพี่ ฮะ
ไม่เพิ่มแล้วขอบคุณมากค่ะ
โอ้
ไม่ต้องเพิ่มกันแล้วเนาะลูกค้าจ๋า
อะไรนะ
คิวที่9 19 คุณเฟิร์สสวัสดีค่ะ19คุณเฟิร์สอยู่ไหมคะของคุณเฟิร์สนั่งโต๊ะที่23นะจ๊ะที่รักของคุณเฟิร์สเบื้องต้นยำไส้กรอกยำหมูยอไข่ยำกุ้งสุกนะจ๊ะทุกอย่างไม่
เออเดี๋ยวใส่แป๊บนึง ไส้กรอกไม่ล้าสาม
ลูกค้าแบบแน่นมากจริงๆ
ปลาร้าแล้วก็ยำรวม
เอา
ครับวันนี้สุดยอดครับทุกคน
เวอร์เป็นปลาร้านะจ๊ะ ไม่เพิ่มเติมอะไรใช่ไหมคะขอบคุณมากค่ะ
รู้อยู่แล้วว่าวันนี้ลูกค้าต้องแน่นแน่นอนครับ
มีกลับบ้านเป็นของทอดตามสวนนะคะ
อะไรนะ
ไม่รู้อยู่แล้ววันนี้ต้องแน่นแน่นอนวันเนี้ย
มาหรือยังจ๊ะคุณเอ
จริง
เห็นคนแล้วแบบโอ้โ
แคร์
ก็วันนี้ตอน11
ห
โมงเช้าอ่ะคิวเกือบ 30แล้วอ่ะ
ขอย้ำข้ามคุณเอแคร์ก่อนนะคะ
ป้าคิวแรกกี่โมงเนี่ย
คิวที่27คุณ21คุณอีฟสวัสดีค่ะ
4 ตี 5 มั้ง
ป้า
คุณอีฟนั่งโต๊ะไหนคะ
ตี 4ตี 5เลยเหรอ สุดยอดครับ
15 คุณอีฟยำหมูยอไข่เค็มยำคอหมู
ยอมใจ
เจ้าของร้านยังงึดเลยอ่ะ
ยำหอยแครงยำกุ้งสุกยำปูม้าสุกเผ็ดน้อย
<laughs> โอ้ยอย่าไปดูลูกค้าคิวแรกจังเลยอยู่ไหนเนาะ
นะจ๊ะไม่ปลาร้าหมดเลยใช่ไหมคะลูกค้าไม่ทานปลาร้าเหรอคะ
ไอตัวพี่หวานเจี๊ยบ
น่าเสียดาย
ฮะ
ทางร้านของเราใช้ปลาร้าต้มสุก
ตัวพี่หวานเจี๊ยบอ่ะ
ฮะ
ตัวพี่หวานเจี๊ยบ
นะลูกค้าจ๋าทุกอย่างผ่านอย.นะคะอันนี้เรื่องจริงเลยเราใช้แซลมอน
ใช่
Norwegian จากประเทศนอร์เวย์ใช้ปลาวาฬเพชฌฆาตปลาวาฬบูด้าแล้วก็ปลาโลมาสีชมพูมาต้มปลาร้าไม่ทานเนาะปลาโลมาของเราได้รับอนุญาตจากกรมประมงแล้วนะคะว่าต้มปลาร้าได้ก็ยังไม่ทานขอบคุณค่ะลูกค้า เพิ่มเติมอะไรไหมคะกลับบ้านมียำคอหมูและยำปูม้าสุกนะจ๊ะ เรียบร้อยค่ะที่รักจ๋าตั้งโต๊ะที่15ไปคิวที่22คุณซาเซงที่ขออภัยค่ะคุณปานซังค่ะ
ไข่แดง10
คุณปานซังคุณปานซังอยู่ไหมคะ22คุณปาน
ยังงุยอ่ะแม่
สวัสดีค่ะ
พบปะกันอีกแล้ว
พบปะกันอีกแล้ววันนี้มาในธีมสีเหลือง
ตัวมันสั่นมันไม่ได้กินแล้วตัวมันสั่น
เอแคร์ครับเอแคร์
โอ้มันกระวนกระวาย
มันออกฤทธิ์ยาทันใจที่เราใส่แล้วเค็มมันออกฤทธิ์
มันออกฤทธิ์เลยก็ล่าสุดฉี่หนูสีม่วงเพราะอาฟเตอร์ยำไม่รู้ว่าใส่อะไรเหมือนกัน
ไม่รู้ว่าใส่น้ำมันกันแต่ว่ากินปุ๊บแล้วจะกระวนกระวาย งอมแงมเรียกกันว่าติดงอมแงม
ที่สุด นะคะเมื่อกี้เห็นประกาศฉลุไปแล้ว
เออ
ปานซังนับ3ขออนุญาตนำข้ามคุณปานซังค่ะคิวที่23สวัสดีค่ะ
เอแคร์มาแบบว่าลั่นร้านเลยครับ
ลาไม่ลาครับคุณพี่
ล้านะอันเนี้ย
ทันนี่เนาะ
ไข่แดงล้า6ไม่ล้า4อันนี้ทำล้าก่อน
แล้วคนล้าไหมครับ
ไม่ล้าจ้ะเพราะว่าพักผ่อนมาแบบ เต็มมาก
ไม่ครับทุกคนตอนนี้ยังหัวค่ำอยู่นะเดี๋ยวรอดูไป
ดีนะคะ
ไม่แต่เอาจริงๆวันนี้จะปั่นงานมากเลยนะเพราะว่าออเดอร์เยอะ
เตรียมมาเรียบร้อยเลย
กี่ท่านคะคุณเอค่ะ 5 ท่าน
เตรียมพร้อมครับวันนี้
เชิญโต๊ะ10ได้เลยที่รักจ๋าไม่เพิ่มอะไรนะ เรียบร้อยค่ะ ตัวจริงสวยจังเลยอ่ะ คิวที่23คุณแอนเบนสวัสดีค่ะ
ไอ้อะ
นั่งโต๊ะที่4นะคะ กุ้งสด two-tone เป็นกุ้งบดนะคะปูม้าสุก two-tone แล้วก็ยำโรเวอร์ two-tone เป็นกุ้งบดเหมือนกันนะคะ เพิ่มเติมอะไรไหมจ๊ะ ยำสามชั้นกลับบ้านเหรอ
เปิดร้านมาเสื้อกันเลยแล้วครับทุกคน
อะไรนะ
ลายมีเป็นเสื้อเป็นลายจุดแล้วครับ
เออ อย่าเน้นเดี๋ยวมันจะดูสกปรก
ปลาร้านะ เรียบร้อยค่ะคิวที่24คุณเฟื่องนะคะคุณเฟื่องนั่งโต๊ะที่เท่าไหร่จ๊ะที่รัก ที่9นะคะคุณเฟื่องยำ
แนะนำนะครับใครมากินยำช่วงนี้เปิดห้องนอนเลยครับเปิดรอ
ไม้สองและรวม
น้องเมย์โอ้โหทำไมไม่ดำเลยเนี่ย
เยอะไปไหม
พี่เมย์เขาเล่นกลางคืนจ้า
เออใช่ใช่ดิปเปอร์แหม
ไม่เยอะ
โอ้สุดยอดสุดยอด
ไม่ดำนะเขาเล่นกลางคืน
<laughs>
ยังยืนยันไม่ตัดนะจ๊ะ
นี่ครับคือบรรยากาศ
เปลี่ยนเลยจ๊ะ
พัทยาเขาจะเล่นแบบถ้าใครที่กลัวแดดเขาจะเล่นกลางคืนกัน
เป็นหมูยอเฉยๆเนาะ
น้องบอลเล่นกันดึกเลยอะ
เพิ่มข้าวเหนียวอีกหนึ่งค่ะ
ยันเช้า
เพิ่มกลับบ้านเพิ่มอะไร
วันนี้ไหลบางสะเล
เออเคยไปปะ
ไม่เคย
สนุกมาก
ยำกุ้ง
โอ้ยแค่พัทยาก็จะตายแล้ว
ไปสมัยยังไม่มีสามี
อ๋อ ตอนนี้มีสามีล่ะ ไม่ได้ไปไหน
อยู่บ้าน
ยำไข่แดงเค็มอีกหนึ่งล้าไม่ล้าจ้า
ครับบรรยากาศเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ